เรื่องนี้เป็นเรื่องผีจากพันทิป มีที่มาจากประสบการณ์ตรงของสมาชิกที่ได้เล่าไว้ในพันทิปถึงเหตุการณ์ในครั้งที่ตนเองและเพื่อนๆได้จัดทริปฉลองการจบการศึกษาที่ทะเลท่องเที่ยวชื่อดังแห่งหนึ่ง กระทั่งได้ที่พักเป็นเกาะที่เป็นส่วนตัวสุดๆโดยที่ไม่รู้มาก่อนว่านั่นเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องสยองขวัญ ที่นำมาสู่กระทู้พันทิปกระทู้นี้ เรื่องนี้เกิดขึ้นมาไม่นานมากนัก และประสบมากับตัวเอง นี่เป็นกระทู้ผีพันทิปเรื่องแรกและหวังจะเป็นเรื่องสุดท้าย ตอนนั้นเป็นช่วงที่พวกเราเพิ่งจบการศึกษาในรั้วมหาวิทยาลัยกันมาหมาดๆเลยตกลงจัดทริปไปทะเลกัน ด้วยความที่ค่อนข้างกระทันหัน เราจึงไม่ได้จองที่พักไว้ก่อน กะว่าจะไปหาเอาหน้างานเลย พอไปถึง ช่วงเที่ยงๆเราก็ตามหาที่พักกัน โดยถามจากชาวบ้านแถวนั้น เราคุยกันว่าหากได้ห้องที่ติดชายหาดก็คงจะดี จนกระทั่งเจอป้าคนหนึ่ง ซึ่งก็แนะนำที่พักแห่งหนึ่งให้ ซึ่งเป็นบ้านแกเอง ที่เดิมเป็นเรือนของลูกสาวแต่ลูกป้าแกไม่ได้อยู่แล้ว ซึ่งโดยปกติก็มักจะมีแขกหมุนเวียนกันมาพัก และตอนนี้ก็เป็นเวลาที่ว่างพอดี ถึงแม้ว่าที่พักจำเป็นจะต้องนั่งเรือไป แต่เนื่องจากตอนนี้ทุกคนก็เหนื่อยจากการเดินทางและอยากพักกันแล้ว เราจึงตกลงพักกันที่นี่และจ่ายเงินให้ป้าทันที จากนั้นป้าก็พามาส่งที่ท่าเรือ และบอกว่าจะมีเรือไปรับตอนเย็น แต่หากกลางวันอยากออกไปเที่ยวตามจุดต่างๆ